งบพงสอได้พี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ เอฟ ซี น้องชมพู่เพชรบ้านแพงเนาะค่ะเนาะวันนี้ก็เป็นวันที่หกนะคะ ซึ่งเป็นวันเกิดของพี่แอน อรดีนะคะวันนี้เป็นวันเกิดของพี่แอน อรดีนะคะ แล้วก็มาซื้อของไปใส่บาตรกันนะคะ อากามาซื้อของกับพี่แอนนะคะ
แล้วทีนี้ก็เลยได้แบบ
มาซื้อกับข้าวรอไปวัดนะคะ ไปใส่บาตรที่วัดนะคะ พี่ตาตาได้อะไรคะ
พี่ได้ขนมครับตอนนี้แล้วก็จะไปนู่นหาพระแกนั่งอยู่ตรงนู้น
ใช่ เอาไปใส่ตรงนู้นด้วยใช่ไหมเออเออใช่ใช่ใช่แล้วก็นะคะจะสิไปใส่บาตรตรงที่ตรงนี้นั่นมีอะไรบ้างเนาะ
จ้ารวมกันได้เลยอาจจะแป๊บนึงหนู
เอาของหวานอีกหรือเปล่า
พี่น้อง เพิ่นมัดไปแล้วเดี๋ยวแต่ว่า
ไม่มีไม่มี
ยายจวงซื้อหยังแน่จ้า
เอาแค่นี้
โอ้ยเยอะเลยจ้ายังไม่หมดเลยเนี่ยแล้ว
ไอ้ขออย่างเนี้ยยังอยู่เครื่องอะไรเนี่ย
เลิศ
วิทยุ
เอาหยังอีกแล้ว
จองซื้อของหวานไปนะ
บาท
จ้าจ้า
นี่ยังก็มีพายุ
ให้แอนซื้อของคาว
มัดละสิบบาทอาจจะมัด
ซื้อหลายแถมแล้วจ้าแม่ค่ะ
พ่อเอา
นี่ขายราคาส่งหนู
คนมา
จะซื้อ
แถม
สังขยา
อ่ะสี่สิบ
พี่น้องอาจจะ
สังขยา
สี่สิบจ้ะเดี๋ยวเด้อหนูเด้อ
สังขยา อันอันอันมันอันละเท่าไหร่คะ
อันนี้อันละสิบบาท
สิบ
จ้ะสามกล่องยี่ห้าลูก
สามกล่องยี่สิบห้าใช่ไหม
อ่ะถ้าเอาหากล่องก็สี่สิบขายราคาส่งเลยลูก
ห้ากล่องสี่สิบใช่ไหมคะ
จ้ะ
ทุกรวมทุกอย่างใช่ไหมคะ
แม่จากบานแล้วแม่
เดี๋ยวด้วยจ้ะแป๊บนึง
รวมทุกอย่างหากล่อง
รวมเลย
จ้ะ
ได้ใช่ไหมคะแม่
อ่าสี่สิบหกสิบ
หนึ่งสอง
หกสิบ
สาม
เราจะรวมกับห้า
ร้อยหนึ่งแล้วเนาะ
ห้ากล่องสี่สิบใช่ไหมคะ
จ้า
แม่คะนี่ค่ะสาม
เอาสามกล่องเหลือห้ากล่องเนาะ
ไม่หนูเอาห้าหนูเอาห้า
สี่
ห้ากล่องสี่สิบ
ห้ากล่อง
สี่สิบจ้าแป๊บ
ค่ะ
แม่ได้ขายยังไงเนี่ย
หนึ่งลูก อันนี้อันละห้าบาทเนาะห้าอันนี้ก็เลย
เดี๋ยวเราก็จะแป๊บนึงนะคะแป๊บนึง
อันนี้เอาห้าอัน
จ้าแป๊บหนึ่ง
แม่เนี่ยจะบาทเนี่ย
นี่แหละ
อันละห้าบาทจ้า
ข้อดีของการเต้ยซอดแจ้งคือได้ใส่บาตร <laughs> ได้ทำบุญนะคะ นี่ค่ะ
คนหลายดีเนาะเมียกันเนาะ
นี่ค่ะคุณยายสี่สิบบาท
ลายจ้ะแม่
จ้าจ้า
ห้าแล้วก็
นะคะ
อัน
รวมกันเลยเนาะ
กะสิได้นี่นะ
บ่อันอันอันคงเป็นพ่วงอัน
เป็นพวง
อันนึง
อาจจะพวงหนูพวง
แม่อันนี้อันอันนี้ห้าอัน
พ่วงหนึ่งค่ะ
จ้า
อ๋อ
แป๊บนึง
เอาไปใส่บาตรด้วย
เนี่ย
อันเท่า
นะคะ
ห้าบาทเดี๋ยวเด้อของ
ไหร่คะ
ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันดีนะคะ
หนูสี่สิบหกสิบบาทของหนูเป็นหก
เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันเกิดของพี่แอนด้วยนะคะ
สิบ อันนี้อันนี้ยังไงคะ
อันนี้อีกอันละห้าบาทที่กัน
อันนี้ละห้าบาท
เอาอันนั้นขนมอะไรนะ
ข้าวเหนียวสังขยา
เออขนมสังขยา
เร็วนะ
อันละห้าบาทห้าเท่าไหร่
อันยี่สิบจ้า
เอาเยอะอันยี่สิบเอาอีกห้าอันค่ะ
พี่ซื้ออะไรไปใส่บาตรเมื่อกี้
พี่จะซื้อไอ้ที่ซื้อขนมกับกับอันนม
มาเลือกกับข้าวเลยครับ
มีพระ เท่าไหร่ มีพระกี่องค์อยู่ที่วัดนะ
ไม่เราก็ถวายทีเดียวไปเลย
ใช่ไหม อ๋อ
สี่สิบห้าบาทลูก
หนูเหมือนกันนะคะ เอาน้ำแล้วก็เอานมเหมือนกัน
เอาน้ำเอาน้ำเอาเหมือนกันอย่างนี้
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
เท่าไหร่นะ
นะคะทุกคน
สี่สิบ
สี่สิบห้า น้ำสามนมสาม
ใช่ค่ะ
ปลาปลาหยิบนมให้พ่อสิลูก น้ำใส่เนี่ยเขาสิลูกเนี่ยแกะเลยลูก
สี่สิบห้าใช่ไหมคะ
ยี่สิบครับ
ของหนูน้ำสามนมสาม
บาทครับ เดี๋ยวแป๊บนึง หนูก็จะจัดให้เขา เอาเอานมมานี่ขวดลูก น้ำสาม
เราซื้อน้ำเสร็จแล้วก็เราจะไปหาพี่แอนกันนะคะ นี่ค่ะ สี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าป่ะ
สามสิบ
ได้แล้วค่ะทุกคน ได้แล้วค่ะ ล่าสุด ล่าสุดพี่น้อง
อันใส่บาตรกันต่างหากเนี่ยซื้อกิน
อันว่า
ใส่บาตรอยู่
ไม่ไรอ่ะอันกิน
ค่ะ
เขา
ได้แล้ว
เก็บมันรู้ถอดตัว
นะคะ
ทำไมก็ลืม
ค่ะทุกคนค่ะ คือแบบ บวมมาก
ของหวานมันจะไม่ได้
บวมค่ะ พี่ไปได้อะไรคะ
ได้ของหวานค่ะได้ได้ ได้ได้แต่ของหวาน เพราะว่ายายแกพาซื้อค่ะ
เราไม่กินข้าวไงเรากิน
เราไม่กินข้าวเรากินแต่หวานนะ
เลิศ
เอายังไงนั่น
สังเกตว่า
อันนี้อันนี้ข้าวเหนียวปิ้งใช่ข้าวเหนียวปิ้ง
ข้าวเหนียวปิ้งแล้วก็จะได้เกรียมเกรียม
ไม่ได้จูบเจอ
จะจูบพอให้
เจ้าหรือเปล่าแม่เจ้าจูบ
จูบตะโก้ ตาตาอาริเซ่
ปีไก่นอกได้ไหม
ล่าสุดค่ะล่าสุด
สื่อง่ายสิเนี่ย
ล่าสุดค่ะ ใส่บ่หรืออิหยัง
ใส่บัตรซื้อไปใส่แล้วอันนี้คือสื่อ
บ่แม่นใส่อยากกินใส่ได้เดี๋ยวนี้
เนี่ยเนี่ยแม่ใส่บัตร
อะไรก็ใส่แล้วก็เอสามเอเอพามานี่เนาะเราใส่บัตรอะไร
ใส่บัตรร่วมกันจะใส่ไหน
แจกใส่
ทั้งเหมือนสวยเหมือนกันคนไม่สวยก็ไปอยู่กับคนไม่
ไปซื้อผ้าเหลืองให้ฉันเนี่ยจ้า
แล้วก็คุยไม่รู้เรื่อง
ตาชุดไปแล้วใช่ไหม
แมนเคยเคย ซื้อไปเมื่อกี้นี้
เขาว่าไพ่มาไพ่มา
เขาซา
เขาใส่ เขาใส่เขาทราบว่าจังไหน เขาว่าบอก
ค่ะพี่น้อง
ไม่ใช่แอนบุกตลาดสะพานสี่แจกชานาโมเลยตอนนี้อันจำไปเนี่ย อันมาผม
โอ้ยนี่ค่ะ
นะคะแถมค่ะแถมแถม ได้คักเลยลูกกูบัตร
นี่นะคะ
เอาเพื่อนพ่อแถมเขาน้ำบ่
อุ้ย ปวดแขนค่ะ นี่นะคะ
มันหน้าใครช่วย
ไม่ยังเลยเหรอค่ะ
ค่ะพี่น้อง ไปค่ะ พี่แอนแล้วก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะโอ้ยกล่องละสิบแน่ๆว่าปวดแขนมากๆเลย
อยู่กับคนรับใช้ยังไง
พี่แอนไปแล้วนะคะ นอกจากดอกไม้ด้วยนะคะ
ดาวเรืองดาวเรืองลูก
พอลงแล้ว
พี่ตาขึ้นตกหัวนะ
มันไม่ใครกลัว
ล่าสุดยายจวงได้แต่ของหวานพี่น้อง
ของหวานลายแขก
นี่นี่
กินหวานกินหวาน เฮ้ยมันอย่างไร
มัดมัดกัน
มัด
มัดกับ
มัดกันมาเท่าไหร่ครับ
เอากำ
อัน ทะเบียนรถอีหยัง
หกสอง อหย่างนี้นี่
รอเชอรี่ยายซื้อกูซื้อแล้วมันมาถึงเอโอ้
ว้า
ซื้อแพงไปมันนี่
เอ นัก
ว่ารถวัน
แย่งนะคะ
ตกน้ำเด้อหนูตกน้ำ
ไปค่ะ ไปค่ะ ล่าสุดนะคะ ทุกคนค่ะ ล่าสุดค่ะล่าสุด
อันนี้ใบเดียวไง
ล่าสุดยายเอซื้อ
อ๋ออันนี้ได้ใบเดียวจ้ะก็ได้จ้ะเพราะว่าเลขมันสวย
นี่ค่ะ
แต่ว่าหกสองใช่ไหม จ้ะเราอยากได้ใช่
เลิศคัก
ไอ้แบงค์ แบงค์ จอดเซเว่นซื้อน้ำแพ็คหนึ่งนะอย่าลืมนะ น้ำเป็นแพ็คเลยนะลูก
นะคะ เราก็รอนะคะ ล่าสุดพี่น้อง พระเอกตาตาซื้อกินมันมานี่
ก็ซื้อไปให้หมู่น้องกินนี่ล่ะ
<laughs> พี่ตาพี่ตาตาน่ารักเด้
เอาสิบบาทเอา
เป็นไงล่ะพี่ตา พุ่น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 เป็นไงล่ะ
ซื้อไปให้น้องกินนี่ล่ะ น้องบ่รู้จักความซื้อหยังนี่ก็ซื้อไปให้น้องกินนี่ล่ะ จ้าไป
ไม่ถูกอ่ะ
เออ ก็เลยถึงดราม่าจ้ะ ตอนนี้น้อง
ไม่ซื้อเนี่ย
เดิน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 เถอะเรา
ได้ได้คนละถ่ายรูป
นะคะ ล่าสุดจ้า
เอาเอาเอา ติดตามรถเขาเหรอ
เอา ตามรถ
ไม่แบ่งมารถพี่ด้วยก็ได้
แบ่งรถนี้ก็ได้มาลูก
แบ่งไม่หมดเลยได้ไหม
ของ
ไม่ไม่พออยู่
พอไหมไม่พอมากับพี่ก็ได้นะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวเขาก็ซื้อมาแล้ว
ของเฮากะ
ได้ดอกไม้ด้วยนะคะแล้วก็ได้ของหวานนู่นนี่นั่นนั่นนู่นนี่แล้วแล้วก็เดินทางไปที่วัดห้วยปรับกันนะ
เราก็สิไปวัดกันนะพี่น้องนะ
รถที่แม่น่ะดินั่งในเป็นสิบคนคุณ
อีกสิบรถตู้ข้างหลัง
ล่าสุดพี่น้องเปิดรถเมื่อเดียว
เห็นมันต้องมาถ่ายนั่น
อึ๊บโอ้ย นัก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  อึ๊บเดี๋ยวทอดกระจังตัดผักชีวัดนะคะ
เขาไปนั่งอยู่
ตอนนี้กะ ฮอดวัดแล้วนะคะ พี่น้องฮอดวัดอีหลีเลยนี่ไปเดตัวไอ้นี่ฮอดวัดอีหลีเลยนี่ <laughs> นี่นะคะบรรยากาศตอนหกโมงครึ่งนะคะ ยายจวงมาวัดอีหลีบ่
วัดเห็นหลวงพ่อบ่
หลวงพ่อหลวงพ่อบ่เห็น
ท่านได้มาอยู่ เขามาหาหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อกับทาบิณฑบาตสวย
แนะนำสถานที่นะแนะนำสถานที่นะ
นี่คือวัดนะ
แม่เขาเรียกว่าอะไรถวายเช้าเนี่ยภาษาไทย
วัด
ถวาย ถวายพระตาหา
พ่อตา อะไร
ถวายอาหารเช้า
แม่ถวายตอนเช้า
ถวายถวายเพลเช้าวันจันทร์
เขาเรียกว่าอะไร
อาหารเช้าหรือเปล่า
โอ้ยถือว่าพระตาหาร
พี่แอนลืมลืมลืมภาษาไทยหนูก็ลืมคือกัน
พระทหารเช้า
ก็มีภัตตาหารเพลภัตตาหารเช้า
ภาษาเล่าวหรือ
ตัวผักก้อยกุ้ง
ไม่ถ้าถ้าเป็นตอนเที่ยงก็ถวาย
นะคะฮอดวัดอีหลีได้เนี่ย ฮอดวัดแล้ววัดอีหลีได้เนี่ยบ่ได้ตัวเออนะคะ
มอตอน มอภาษาไทยต้องภัตตาหาร
นี่ค่ะบรรยากาศก็สิเป็น
ถวายภัตตาหาร
แบบนี้นะคะ
ถ้าเป็นภาษาไทยถวายภัตตาหารเพล
โอ้
กับภัตตาหาร
โอ้ยอยากนอนก็อยากนอนพี่น้อง ยังไม่ได้นอนนะคะว่ายังไม่ได้นอนเลยนะโอ้ผู้สาว ผู้สาวผู้สาว โอ้ คักแท้ แสดงว่าตรงทางลงไปนี่เป็นมันเป็นหมู่บ้านแน่เนี่ย พี่ปายผู้สาวงามงามขาวจั๊วะผมสั้น
ไปโรงเรียนอยู่
อย่างนี้เลย
โรงเรียน
แสดงว่าอันนี้มันเป็นทางผ่านบ่เนี่ย
ทำไปไหน
มองนี้เป็นทางผ่านบ่แม่
ถ้าคานออกมาตลาดนี่เด้ประตูนี้ก็มีความมือเลี้ยวเขากำลังเลี้ยวออกความ
อืม เป็นหมู่บ้านบ่
ฮะ
หมู่บ้านบ่หรือจั่งใด
เป็นวัดออกไปนี่มันมันเป็นหมู่บ้านบ้านพระเบิดไปเลยนี่
อ้าวบ่
มันเป็นประตูออกไปเป็นตลาดซื่อๆ
อ๋อ เขาสิไปโรงเรียนเนาะอืม แจ๋วค่ะแจ๋วแจ๋วแจ๋วเลิศค่ะ โอ๊ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย จนเหงาแล้วจนเหงาอยู่นี่
น้องแอน ขนาดไปเปลี่ยนมายังให้แม่หอมมาเห็นไหม
ตามนั่นนะแม่ เราหูกันอยู่แม่
เออ ประมาณนั้น
ฝ่ายผู้ช้าสุด
น้องสาวเนาะ
มันจังหันหลวงพ่อเขาจะมาอยู่ จัง เก่งในวัดป่า
เดี๋ยวเด้อเอา เอาเข้าไปไหนใส่สุดบ่สุภาพเนี่ยเขาก็ใส่สุดสุภาพปกติ
สุภาพกับเกงขายาวล่ะแต่ว่าตีนก็จะเยอะ
ใส่บ่นอนบัดนี้ แต่ว่ามันมีคลิป
ตีนเฮาลุยฝนเด้
คลิปสีได้บ่ม่วน
ลุยขี้ตม
อ้าว
<laughs>
เต้
มันละมันละมัน มันละมันละมัน
พี่แอนเต้นยังไงนะคะ
ไม่ตอนที่พี่แอนซ้อมน่ะข้างนี้มันไปอยู่แต่ว่ามาตรงนี้เนี่ย
สวัสดี สวัสดีพ่อหน่อย
ไม่ไปสวัสดีความเลย
ไลฟ์สดในไสอีกใน Facebook บ่โอ้เลิศปัดตั้งแต่เช้ามายังมีคนเบิ่งอยู่แต่
คุณนางหัวอยู่
เบื้องหลังเนาะเขาเจ้าเตือนเศร้าเขาเจ้า
พ่ออำนวย
โอ้เขาเจ้าตื่น
ทาเบิ่งได้นี่
ดูคลิปเหรอ
เช้า
แม่น
เขาเจ้าตื่นเช้า
ใครดูใครเล่นเฟซ พ่ออำนวยดูคลิป
วันนี้ก็เป็นวันเกิดของพี่แอนนะคะทุกคนค่ะ
ป้านมาขายมันเด้อ
พี่พี่แอนพี่แอนเต้นนั่นนั่นควายเป็นมันนั่นให้เบิ่งล่ะเนี่ยยามเช้า
มาทาจังหัน คือบ่ไหว
อุตส่าห์บ่มีแรงบ่มีแรงยังเต้นควายเป็นมันให้เบิ่งค่ะ
แฟนคลับบอกว่า
แต่ว่าวัดก็สวยอยู่นะวัดใหญ่มากทุกคนวัดใหญ่แรงใหญ่แบบงามแรง ตาก็สิมึนบ่ขึ้นแล้วตอนนี้อีหลีซะ บ่แม่นขนตาก็สิหลุดบ่นี่ โอ้ยอยากนอนคัก นะคะแล้ววัดสวยวัดสวยวัดสวยวัดใหญ่มาก วัดงามอีหลีพี่น้องวัด แล้วก็สิถ่ายบรรยากาศเบิ่งเรื่อยๆนะคะ